สบายดีท่านผู้ชมสบายดีเนี่ยนะ สบายดีโอเคมื้อนี้ไว้สิพามหาเล็กออกไปเลาะลินเลาะกินเนาะแถวแคมของเดี๋ยวไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่แถวในเมืองกันเนาะแล้วก็อ่าเบิ่งเขาเจ้าอัปเดตอันแคมของเนาะว่าเขาสิเฮ็ดอิหยังแหน่เพราะว่าเห็นได้ข่าวแวบๆมาหน่อยหนึงว่าเขาเจ้า
ข่อย ข่อย ข่อยมาหาเจ้าข่อยเห็นป้า
อันเริ่ม <laughs> โดยโอเคบ่เว้าหลายเนาะเดี๋ยวไป ไป โดยโอเค let's go
Let's go.
อืม เห็นบ่น้ำ นี่พาเด็กหน่อยมาแคมคลองเนาะท่านผู้ชม เขากำลังเริ่ม ปลูกหญ้าเนาะอยู่เบื้องนั้น เห็นบ่ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ อากาศเย็นเย็นเนาะท่านผู้ชมนี่ บัดแล้วก็ประชาชนก็ น่าจะมาออกกำลังกายยามแลงเย็น วิวอยู่นี่ก็งามเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชมตอนนี้มาอยู่แคมป์คลองแล้วเด้อ <laughs> อันน่าแบบว่าบ่เคยเห็นน้ำใหญ่กว้างแบบนี้แบบก็ยืนซึ่งเบิ่งอยู่เนาะ นี่เบื้องนั้นเขาจะปลูกหญ้าเนาะท่านผู้ชมกะใกล้สิแล้วเลยก็บ่ไกลดอกเนาะก็สิว่ายังโดนเติบหั้นแหละแต่ว่าก็อันนั้นอัปเดตไปนำว่าซั่นซะนี่ ว้าว โอเคไปไปย่างย่างเบิ่งพู้นเขาเขาตึกเบ็ดอยู่ลุ่มเนาะท่านผู้ชม ปึ๊บเด้ตึกเบ็ดอยู่ลุ่มพุ ฝนตกแล้วเบื้องนั้นเนี่ย ฝนมาแล้วเบื้องนั้นเนาะท่านผู้ชม มืดครึมครึมครึมอยู่
ไว้เลิศนะ
ใช่ เออ เขาสิมาปลูกหญ้าอยู่นี้บัดนี้นะ อันเด้ เบื้องนั้นก็จะเป็นภูสะเหลาเนาะท่านผู้ชม นี่เนาะท่านผู้ชมเขาเจ้าเริ่มปลูกหญ้าแล้วแต่ว่ารู้สึกว่า หญ้ามันเหี่ยวเบิดแล้วเนาะหากว่ามันบ่ตายดอก นี่ ทางนั้นก็มืดฝนสิมาแล้วเนาะท่านผู้ชม ฝนมาแล้วทางนั้นมืดแท้มืดว่าไปกลับกลับเฮา มาทางพี่ ย่างมา โอ้ยเปียกเปื้อน ย่างมาพี่ มามา โอ้ยจอนนาแลนยังไงเนาะไปย่างย่างโลด ใช้ลงทางใด ปุ่นลงเบื้องลงหม่องมันต่ำพุ่นเด้อ โอ้ยปุ่น ฝนตกแห้งแล้วเนาะท่านผู้ชม โอ้หมูจุดขี้เหงื่อ มืดแท้มืดว่า